สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ สิบสาม กันยายนนะครับ แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีครับดูภาพรวม XAU ภาคเช้านะครับภาคเช้าที่ส่งรูปนี้ไปนะครับก็ นะครับตอน ตอนที่เขาเปิดมานะครับเขามีเขามีเด้งขึ้นมานะครับ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะราคาเมื่อคืนน่าจะปิดอยู่ประมาณสักสองห้าเนี่ยนะครับ แล้วก็เด้งมาลักษณะเด้งเนี่ยมันเด้งน้อยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็น ลักษณะการปรับลงมาต่อได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราเห็นตรงนี้มันเป็นแรงขายนะครับฝั่งนี้เป็น แรงซื้อน้อยพอซื้อน้อยเนี่ยมันจะขายต่อลงมาได้นะครับถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยมีโอกาสจะลงถึง นะครับต่ำกว่าโลเดิม นะครับลงมาทางหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่หลุดโลนะ นะครับฉะนั้นเราเดี๋ยวเราไปดู กราฟล่าสุดกันนะครับใครมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนะครับอาจจะมีเด้งบ้างแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยมันก็จะลงมาก่อนนะ นะครับเราดู XAU นะครับอรอบที่ใกล้ที่สุดก็คือ รอบที่อยู่ตั้งแต่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่โลนี้ไป นะครับสังเกตว่าลักษณะการเคลื่อนที่มันขึ้นแบบนี้มานะครับแล้วก็ย่อลึก นะครับแล้วก็ภาพเมื่อวานก็เป็นการวิ่งขึ้นรอบใหญ่ไป นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อคืนตอนดึก เขาย่อลึกลงมานะครับ ภาคเช้าเด้ง นะครับเด้งน้อยนะครับเอฟเฟกต์มันจะลงลึกได้เหมือนกันนะ นะฮะ ถ้าเราเทียบเป็นหนึ่งต่อหนึ่งมันก็จะลงประมาณนี้ นะครับถ้าเราวัด Fibo ลงมา ใช้ high นะครับใช้ low แล้วก็วัดย่อลงมานะสูสีนะครับแถวนี้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะ ถ้าใครติด buy นะครับ ถ้าใครติด buy ไม่สูงมากเขาเด้งให้คนออกนะถ้าใครติด sell อยู่ในโซนประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งหกเนี่ยผมว่าสูสีอาจจะได้ออกนะครับเราวัด Fibo ซ้อนกันนะครับ high กับ low ก่อนหน้า อ่าสูสีครับกรอบนี้ มีโอกาสมีโอกาสได้ออกนะ คนที่จะตั้งรับ buy เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่ามีโอกาสถ้ามันกลับตัวจากโซนประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกพอจะรับ buy ได้นะครับเดี๋ยวค่อยเล่นไปทาง ทดสอบ high เดิมนะ ก็ขึ้นไปทางสามสิบห้าหรือสูงกว่า นะครับแต่เนื่องจากว่ามันมีโอกาสจะย่อลึกนะครับควรรอก่อน นะครับการที่ นะครับในกรณีที่ย่อ ย่อลึกนะครับมีโอกาสจะถึงหนึ่งหกนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันจะมี แนวต้านระยะอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกับสองสิบถ้าไม่หลุดสองสิบขึ้นได้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าลงมาถึงหนึ่งหกเนี่ยคือย่อลึก นะครับที่ผมวัดสัดส่วนลงมาตรงนี้ถ้ามันหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันน่ะมีโอกาสจะ เด้งจาก หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะครับ คนที่จะตั้งรับ buy รอก่อนนะฮะคนที่ sell ลงมาแล้วก็ลองถือดูนะครับมีโอกาสจะลงมาทางนี้นะครับสองสิบหรือว่าหนึ่งหก นะครับไอเดีย XAU ภาคกลางวันนะครับภาคคาดว่าเป็นการย่อก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ